ครับ สวัสดีแล้วครับสวัสดีครับ วันนี้พี่อุ๊บนะฮะมีอะไรมาฝากในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ต้องเป็นของกินนะครับ ก๋วยจั๊บยวนไฮโซ by คุณป๊อกกี้นะครับนี่นะฮะซองละ สามสิบห้า บาทถูกมากวิธีกินง่ายมากเลยนะครับ อ่าเขาบอกว่าต้มน้ำประมาณ ห้า นาทีแล้วก็ใส่เนี่ยใส่พวกนี้เข้าไปมีเส้นเนี่ยมันมีอะไรอะมีเส้น มีหมู หมูยอแห้ง มีต้นหอม มีกระเทียมเจียว มีอุปกรณ์ปรุงรสครบครัน อร่อยมากที่สำคัญคือก๋วยจั๊บยวนไฮโซ by คุณป๊อกกี้นะครับ เก็บได้ถึง สอง เดือนนะฮะกรุณาเก็บใส่ในตู้เย็นไว้นะครับ เออเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันไหมเล่นเกมแจกก๋วยจั๊บยวนไฮโซ by คุณป๊อกกี้กันไหมครับนี่นะครับ ถ้าจะสั่งซื้อนะครับ สั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ นะครับ อ่านะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ นะครับ พี่อุ๊บ รับประกันการันตีนะฮะก๋วยจั๊บยวนไฮโซ by คุณป๊อกกี้นะครับเซเลบชื่อดังนะฮะซึ่งมีงานทั้งประเทศไทยและประเทศจีนนะครับ หนุ่มชาวอุบลที่ทำอาหารอร่อยอร่อยรสดีมีคุณภาพมาฝากพวกเรานะครับ พี่อุ๊บรับประกันต้องอร่อยแน่นะฮะเมื่อวานครูชาไทย มังกรเล้งด็อกเตอร์สุรินทร์เมธานีก็นำไปกินกันนะครับก๋วยจั๊บยวนไฮโซ by คุณป๊อกกี้นะครับ ราคาซองละ สามสิบห้า บาท มีจำหน่ายทั่วไปนะเก็บได้แช่ตู้เย็นไว้นะครับ สอง เดือนวิธีกินก็ง่าย ต้มน้ำร้อนนะฮะอย่าลวกนะฮะอ่าไม่ใช่มาม่านะครับ ต้มน้ำร้อนประมาณ ห้า นาที แล้วก็ใส่เส้นใส่อุปกรณ์ต่างๆไปนะฮะเพราะว่าเขาจะมีรายละเอียดบอกนะฮะวิธีวิธีทำไม่ยากนะครับนะฮะพี่อุ๊บฝากด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นของน้องชายที่รักกันมากนะครับ โอเคนะครับ เป็นไงครับวันนี้ เออไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยครับ เดี๋ยวก็คงจะไปกกอกอีกเร็วๆนี้นะครับ ไปคุยเรื่องงานกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่รับรองเป๊ะปัวปังอรังปังบุรุเย่เย่เย่เฮเดแด้แด้เลย เปิดสองว่าที่ซุปตาดารากกอกคู่ใหม่นะครับ ตรงนี้คนไหนดีเราก็ช่วยคนไหนไม่ดี เราก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวนะครับ สุดยอดมากคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ชัดเจนอดทนมาหนึ่งปีกว่า สู้นะสู้ยิบเลยสู้จนตรอกเลย แล้วก็วันเวลาก็ได้พิสูจน์ความจริงว่านะฮะคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าสุดยอดและคนให้ความเคารพรักนับถือเลยว่าขยันทำมาหากินไม่งอมืองอเท้าที่สำคัญคือไม่ ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ไปละรานใคร ไม่ไปวุ่นวายกับใคร และที่สำคัญคือทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตอยู่ ไปหลายครั้งแล้วให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่นะครับ เดี๋ยวจะส่งก๋วยจั๊บญวนไฮโซ นะฮะ by คุณป๊อกให้คุณพ่อคุณแม่ชมพู่ทานเล่นๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะไปกกอกเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องมีงานอีกหลายงานงานหนังด้วยอาสวรรค์บ้านนอกกกอกซีรีส์จะต้องไปถ่ายเร็วๆนี้เห็นทางผู้จัดผู้สร้างเมื่อวานคุณสมยศศรีสมบูรณ์โทรมาแล้วว่าบทเสร็จแล้วอะไรเสร็จเงินเรียบร้อยแล้วแต่ยังไปไม่ได้ เพราะว่ามันยังเป็นหมู่เป็นคณะและที่สำคัญคือคุณจิ๊กนวรัตน์ยุคตนันท์นะฮะอาจ่อยชวนชื่นใช่ไหมฮะรับปากที่จะเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยสวรรค์บ้านนอกกกอก The Series นะครับเร็วๆนี้นะครับ ที่จะต้องถ่ายทำมีป้าถอนลุงม็อกน้องอามิ้นลูกสาวป้าถอนเพิ่งแสดงคู่กับครูชาไทยนะอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ชมพู่รับเชิญนะฮะเดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งให้บรรยากาศมันดีเพราะว่าบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามันเป็นงานเป็นการทำงาน ซึ่งเราได้เงินนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแล้วเรื่องต่างๆนานาก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีความน้องชมพู่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ชีวิตเราต้องดำเนินหน้ากองทัพต้องอ่าท้องท้องต้องเดินหน้าอะไรนะครับว่ากองทัพต้องกินข้าวใช่ไหมครับ เราทำงานเราได้เงินเรามีความสุขนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสใคร ไม่ต้องไปสนใจปากหอยปากปู no สน no care นะฮะสู้ดำเนินการต่อไปกับชีวิตของเรานะครับ และอย่าลืมฝากด้วยนะครับก๋วยจั๊บไฮโซ ก๋วยจั๊บญวนไฮโซ by คุณป๊อกกี้ราคา สามสิบห้า บาทไม่แพงครับ อร่อยนะครับพี่อุ๊บรับประกันการันตีนะฮะถูกใจนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย